เรียนเชิญคุณธีรภัทร อุ่ยรุ่งโรจน์นะคะ ประธานบริษัท Post Intelligence นะคะ กล่าวขึ้นบรรยายนะคะในหัวข้อ One App for All CSSD Record แอปเดียวครบทุกข้อมูล
ครับ
CSSD ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งแล้วกันนะครับพอดีเดี๋ยวมีเปิดหลายคลิปให้ดูเลยนะครับ ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เครือนะครับที่ทำให้เราเห็นภาพมาตรฐานและความสำคัญของงานจ่ายกลางนะครับแล้วก็ใน session นี้นะครับผมอยากพาทุกท่านเนี่ยมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือความท้าทายในการปฏิบัติงานจริงนะครับที่เราพบเจออยู่ทุกวันนะครับนั่นก็คือการบันทึกข้อมูลนะครับ เราทุกคนเนี่ยก็เคยคุ้นเคยกับเอกสารกองโตนะครับทั้งพื้นที่ทั้งเวลานะครับในการบันทึกค้นหาอะไรก็ยุ่งยากไปหมดนะครับคำถามก็คือว่าเราจะทำอย่างไรนะครับให้ข้อมูลเหล่านี้นะครับถูกรวบรวมไว้เป็นที่เดียวแล้วก็ค้นหาได้ง่ายนะครับคำตอบอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ One App for All CSSD Record นะครับก็คือแอปพลิเคชันเดียวนะครับที่สามารถเปลี่ยนการบันทึกข้อมูลจ่ายกลางที่ยุ่งยากนะครับให้กลายเป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้วนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับผมถูกออกแบบมานะครับให้ครอบคลุมการบันทึกในงาน CSSD นะครับเราสามารถแบ่งออกเป็น 4 หัวใจหลักนะครับที่ทำให้ระบบสมบูรณ์ หัวใจแรกก็คือ การรับรองคุณภาพการฆ่าเชื้อ หัวใจที่ 2 ก็คือการควบคุมสภาพแวดล้อมและควบคุมคุณภาพน้ำหัวใจที่ 3 ก็คือการบริหารจัดการเครื่องจักรและการซ่อมบำรุง หัวใจที่ 4 ก็คือคลังภาพอัจฉริยะนะครับที่ช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้นในการเก็บภาพใน CSSD เครื่องมือต่างๆหรือเป็นเซตนะครับ เริ่มจากหัวใจแรกนะครับก็คือการรับรองคุณภาพการทำปราศจากเชื้อนะครับแอปพลิเคชันของเราเนี่ยสามารถบันทึกข้อมูลการเฝ้าระวังคุณภาพให้ครบทั้ง 3 ด้านตามมาตรฐานนะครับซึ่งประกอบไปด้วย Physical Monitoring Chemical Monitoring แล้วก็ Biological Monitoring นะครับหรือผมสรุปง่ายๆเลยก็คือจากเดิมเนี่ยที่เราต้องจดบันทึกลงกระดาษนะครับหรือนำผลทดสอบต่างๆเนี่ยมาแปะลงบนสมุดนะครับเราสามารถเปลี่ยนมาใช้การถ่ายภาพและการบันทึกข้อมูลเนี่ยในแอปพลิเคชันได้โดยตรงนะครับทำให้ทุกอย่างครบถ้วนนะครับจบในที่เดียวนะครับแล้วก็ง่ายต่อการสืบค้นครับ หัวใจที่2นะครับก็คือการควบคุมสภาพแวดล้อมและคุณภาพน้ำนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับจะเปลี่ยนการทำงานให้ง่ายขึ้นนะครับปกติเดิมเนี่ยเราต้องเดินไปจดค่าต่างๆนะครับตามมาตรฐานที่ตะกี้ท่านอาจารย์เครือกล่าวไว้นะครับมี4รอบต่อวัน6รอบต่อวันนะครับตอนนี้เราสามารถกรอกข้อมูลทั้งหมดนะครับลงในแอปพลิเคชันได้ทันทีนะครับ ข้อดีที่ชัดเจนเลยคืออะไรนะครับ ก็คือทำให้เราสามารถเรียกดูข้อมูลย้อนหลังได้ง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้นะครับ มาสร้างเป็นกราฟ แล้วก็ดูแนวโน้มได้นะครับทำให้เราเห็นภาพรวมการควบคุมคุณภาพได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และสิ่งนี้นะครับก็คือการทำงานเชิงรับเนี่ยเริ่มขยับไปสู่การทำงานที่เป็นเชิงรุกมากขึ้นนะครับ หัวใจดวงที่3นะครับก็คือจะเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรทุกเครื่องในแผนกของเรานะครับ นี่คือการบริหารจัดการเครื่องจักรและการซ่อมบำรุงนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับทำหน้าที่เป็นเสมือนทะเบียนประวัติเครื่องจักรในรูปแบบดิจิตอลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเก็บข้อมูลเครื่องจักรทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐานไปจนถึงประวัติการซ่อมบำรุงทั้งหมดไว้ในที่เดียวนะครับ เมื่อมีการซ่อมนะครับ เราเรียกช่างเข้ามานะครับ เราก็จะมีการบันทึกนะครับ ว่าใครมาทำอะไร เก็บภาพไว้นะครับ แล้วก็ซ่อมตรงไหนไปนะครับ มันจะทำให้เราตรวจสอบย้อนกลับเนี่ย ย้อนหลังเนี่ยได้ง่ายนะครับทำให้มั่นใจว่าเครื่องจักรของเราเนี่ยเราได้รับการดูแลให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ หัวใจดวงที่4นะครับก็คือคลังภาพอัจฉริยะนะครับ หรือเราเรียกว่า post pic นะครับ ทุกคนผมคิดว่าเคยเจอปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็คือเวลาเราเก็บภาพเครื่องมือแพทย์หรือเซตต่างๆเนี่ยปกติเนี่ยเราถ่ายรูปไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอารูปนั้นเนี่ยไปใส่เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นไฟล์ภาพขนาดใหญ่นะครับ พอเป็นไฟล์ภาพขนาดใหญ่เนี่ยเวลาเราหานะครับ เราต้องมาเสียเวลานั่งหารูปที่เราต้องการนะครับ ว่ารูปที่เราต้องการเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ฟังก์ชัน POSE Pic เนี่ยนะครับถูกออกแบบมานะครับเพื่อพัฒนาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงนะครับ เพราะว่าทำให้ช่วยเก็บภาพเนี่ยเป็นหมวดหมู่ ด้วยการคีย์คำค้นหา keyword